กระผมอดิศรเพียงเกษครับ เหลืออีกเพียง12วัน จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสมาชิก สภากรุงเทพมหานคร กระผมไม่มีสิทธิ์หรอกครับเพราะว่าภูมิลำเนา ทะเบียนบ้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แต่เป็นผู้สนใจคนหนึ่งติดตาม การเลือกตั้งการเคลื่อนไหวการหาเสียงรณรงค์หาเสียงของผู้สมัคร รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมและสก ขับรถไปในกรุงเทพเสาไฟฟ้าทุกเสาไฟฟ้า มีรูปภาพมีรูปประชาสัมพันธ์ของผู้สมัคร ผู้ว่ากทมและสกเต็มไปหมดครับ คราวนี้ไม่รู้จะเลือกใครดีถ้าผมอยู่กรุงเทพนะ ผมว่า แต่ละฝ่ายแต่ละคนในทางโซเชียลในทางสื่อสารก็พยายามที่จะ โปรปากันดาตัวเองโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมแล้วจะทำโน่นทำนี่นะครับ ทุกคนก็พูดดีกันทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ทราบว่าจะเลือกใครดีนี่เป็นปัญหามีคนถามผม ผมเองก็ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าการไม่เป็นผู้ชำนาญในกรุงเทพมหานครเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าถ้าเป็นผมนะ ผมจะมีหลักในการคิดที่จะเลือกผู้ว่ากทม ง่ายๆครับ ผมเขียนกลอนไว้4บรรทัด ผู้ว่ากทมนั้นเลือกง่าย ไม่เอาฝ่ายเคยแต่งตั้งจากทหาร เลือกฝ่ายประชาธิปไตยไปทำงาน ปิดบัญชีเผด็จการคสช.ง่ายนะครับเลือกผู้ว่ากทมนี่ง่ายจริงๆ ผู้ว่ากทมนั้นเลือกง่าย ไม่เอาฝ่ายเคยแต่งตั้งจากทหาร เลือกฝ่ายประชาธิปไตยไปทำงานปิดบัญชีเผด็จการคสช.คสช.ยึดอำนาจอธิปไตยฉีกรัฐธรรมนูญ ไม่เฉพาะฉีกรัฐธรรมนูญครับยึดอำนาจท้องถิ่นกทม ไม่ให้มีการเลือกตั้งสกผู้ว่ากทมยึดโดยส่งของคนของตนมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่ากทมและรองผู้ว่ากทม เป็นใครคนกรุงเทพรู้จักดีครับจะเอาคนคนนี้ไปเป็นผู้ว่ากทมอีกหรือจะเอารองผู้ว่าที่เคยทำงานจากการแต่งตั้งของคสช.หรือจะเอาพรรครัฐบาลที่หนุนคสช.อยู่ในปัจจุบันนี้ไปเป็นผู้ว่ากทมก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับ แต่ความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผู้ว่ากทมที่แต่งตั้งก็คือลูกน้องผู้สืบอำนาจที่มาดูแลผลประโยชน์ต่างๆในกทมจากคสช.ครับจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลย ก็อีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายประชาธิปไตยถูกกระทำมาโดยตลอดครับถูกยึดอำนาจมีพรรคการเมืองก็ถูกยุบมี นายกรัฐมนตรีที่มาจากพี่น้องประชาชนก็ถูกขับไล่ไสส่งเป่านกหวีดนะฮะผมก็คิดว่าฝ่ายนี้พี่น้องประชาชนคิดได้โพลทุกโพลออกมาครับ เขาเลือกคนที่เขาจะเลือกไปทำงานเลือกไปทำงานผมไม่ออกชื่อนะครับ เลือกไปทำงานเพื่อคนกทมการเลือกตั้งฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยต้องเข้าไปเคลียร์มรดกบาปทั้งหลายทั้งปวงที่ผู้ว่าที่มาจากคสช.แต่งตั้งทำไว้นั้นให้ขาวสะอาดต่อไป ผมจึงเขียนก่อนสั้นๆนะครับจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของท่านแต่เป็นผมเนี่ยผู้ว่ากทมนั้นเลือกง่ายไม่เอาฝ่ายเคยแต่งตั้งจากทหาร พวกทหารเนี่ยลัทธิทหารเนี่ยไม่เอาเด็ดขาดจะเป็นแผงฤทธิ์มายังไง ไม่มีทางที่จะทำให้ประเทศชาติไม่ว่าท้องถิ่นหรือระดับชาติเจริญรุ่งเรืองในระบอบประชาธิปไตยได้เลือกฝ่ายประชาธิปไตยไปทำงานปิดบัญชีเผด็จการคสช.ครับขอบคุณครับ